เฮ้ย ใครหนีลุงพลไปไหน ไอเสือ ไปดูว่าใครหนีลุงพลไปไหนปะ ลุงพลจะมาแล้ว คุณจะหนีลุงพลไปไหน คุณจะหนีลุงพลไปไหน ลุงพลจะมาแล้ว
ลุงมาวันนี้เหรอ
<laughs> คาดแว่
ผมจะลาแล้วกกอกครึ่งวันครับ
โอ้ ลากกอกครึ่งวัน
ครึ่งวันนะฮะ ขึ้นหัวข้อนี้เลย นายเก็บข้าวของลาแล้วกกอก
ไหนข้าวของที่คุณเก็บไป
วงเล็บน้อยๆ ครึ่งวัน
เอาลูกกับเมีย
นี่ไงข้าวของผมนี่
เอาลูกกับเมียไปด้วยเหรอ
สำคัญมากเลยไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ตัวนั้นน่ะ
จ๊ะเอ๋คนสวย ว้าย ทำไมได้ที่นอน <laughs> ที่นั่งดีจังเลย สีสวยมาก
สำคัญมากเลยตัวเนี้ย ไม่เอาไปด้วยนี่
เข้ากล้องมากเลยอ่ะ ขึ้นกล้องมากเลย โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งพ่อ ไม่ว่าจะเป็นเบาะลูก หอบลูกหอบเมียหนีลุงพลครึ่งวันเลยเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวขอลาครึ่งวันนะคะ
ขอกลับไปเลือกตั้งก่อนฮะ
ไปเลือกตั้ง เลือกตั้ง อบจ.
หนูนาเจ้าใส่ขาสั้น เจ้าบ่หนาวบ่
บ่ ข่อยสิไปแล่น
บ่หนาว
ข่อยสิไปแล่น ข่อยบ่ได้ไปแล่นเลย ข่อยยากหลาย ข่อยเลยสิไปซักผ้า
สิบ่ได้แล่นดอก
ข้ายาก
มันหลายอย่าง
ยากลูก ค่ะยากลูก
ยากลูก ว้าย คนสวย บ๊ายบายค่ะ คนสวยจะกลับบ้านไปหาปู่อีกแล้ว ปู่กับย่าอีกแล้ว
ไปเอาข้าวปู่กับย่า ข้าวปู่กับย่า
ส่งน้องนายโพธิลาครึ่งวันนะคะ ส่งน้องนายโพธิลาครึ่งวัน ลาประจำการครึ่งวัน
ฝากดูแลบ้านด้วยเด้อ
ครับผม
มีของมารับให้แน่เด้อ
จ้า
อย่าให้ใครยกละบ้านเล่นนะ
จ้า ห้ามยก
กลับมาพญานาคต้องอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ถ้ามีคนมาซื้อ ถ้ามีคนมาซื้อ ไม่ขาย
ไม่ขาย ไม่ขาย
เอาล้อหมุน
ไปแล้วเด้อ
ก็ปลายทางสกลนคร สกลนครนะคะ น้องนายโพธิขอลาครึ่งวัน จัดไป เอาลูกสาวร้องตาม ลูกสาวส่งแล้ว ว้าย ดำรอพ่อก่อนนะ เดี๋ยวมา นี่น้องดำนะคะ หมาที่เคยอยู่กับน้องนายนะคะ กับอาหลง กับเดจังกึมก็มาส่งพ่อ โอ้ น่าสงสารจังเลย อ้าว ทางโน้นใคร ทางโน้นใคร ว้าว ว้าว นิกกี้ <laughs> น้องโจ้ไปรับนิกกี้มา นิกกี้หนีสาว อย่าหนีหายไปเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ไปซื้อคอมพิวเตอร์
อ๋อ ซื้อให้น้องนาจาเหรอ ซื้อคอมให้น้องนาจา
เขาจะมาตัดหมดแล้ว เขาซื้อให้ค่อยนำนี่แหละ เขาสิมาตัดต่อ เขาสิมาเฮ็ดคลิป
เอ้า
ไลฟ์สดในคอม เห็นตัดอยู่เมื่อคืนนี้
ไม่เห็น
โง่ๆ งะๆ
เดี๋ยว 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 ซื้อคอมพิวเตอร์เลยเหรอ
ซื้อไอ้โน้ตบุ๊ก
คอมพิวเตอร์มันตัดต่อยากกว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์ตัดต่อง่ายกว่า จ้า ถ้าจะตัดต่อใช้โทรศัพท์ดีกว่า แต่ถ้าเราซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องนึงที่ดีๆ มันก็โอเค
อืม โอ้ยเมื่อคืนนี้ไปกุมไลฟ์สดกัน
เหรอ
นาจาเดี๋ยวไปซ่อมนั้นเดี๋ยวกล้องไม่ชัดเดี๋ยวไปซ่อมนี่กล้องไม่ชัดคนหายไป
แต่ว่า แต่ว่าคอมพิวเตอร์มันก็มีข้อดีเราสามารถเปิดหน้าต่างได้หลาย หมายเปิดได้ทีเราจะเปิดได้เยอะอะ เปิดโทรศัพท์มันเปิดไม่ได้ใช่ไหมมันเปิดได้หน้าละเครื่องละหน้าใช่ไหมแต่โทรพวกเครื่องใหญ่มันเปิดได้เยอะไง
อืม
เราจะดูไลฟ์สดใครก็ได้ไงเลยดูได้ทีละ
อืม เออ
หลายๆเราสามารถเปิดวิดีโอเปิดอะไรได้หลายๆหน้าต่าง
อื
มันก็ข้อดีของมันก็มีอยู่
ม บอก
จ้ะโอ้ยายหนิงซื้อโน้ตบุ๊กเลยกี่หมื่น
ซื้อมาแล้วก็ ซื้อรถเหรอ25,000
ป๊า
ซื้อมาแล้วก็กุมกุมเงยเงยอยู่โอ้ยมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
ด เหรอ
เออ
ดีจังเลย
เออผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้
เอามาเสียบทางนี้ก็ได้ มาเสียบหิ้วมาด้วยก็ได้นะ
โอ้ยลำบาก ซื้อแล้วก็กุมกุมกำกำกุมกุมอยู่เร็วไม่เป็น
หิ้วมา ที่นี่ก็ได้ให้เพื่อนๆสอนนะ
ไม่เคยทำ
ให้เพื่อนๆสอน
เออเพื่อนนี่เขาเก่งบ่
ให้ไม่ใช่ หมายถึงให้เพื่อนๆสอนเออ
เพื่อนสอนโอ้นั่นแหละ
มันเหมาะกับการทำการค้าด้วย
อืม
ย่าหนิงจะ ทำเป็นลิงก์ขายของก็ได้
อืมอืมอืมนั่นแหละ
ก็โอเคอยู่ จ้ะ
โอ้ได้เนาะทำเป็นที่ขายของ
ได้ หิ้วมา หิ้วมาหิ้วมาที่นี่ก็ได้
เอออืมอืมโอเค
อืม หิ้วมาแล้วก็ให้เพื่อนสอนให้เนาะ
โอ้แต่งหน้าก็สวยเห็น พอปานลิง
<laughs> โอ้ใส่สีชมพูนุช
พูนพอปานลิงว้ายพูน
ว้าว โอ้ยาหนิงสวยมากวันนี้
ว้ายแต่งแล้วก็โอ้ยขึ้นมาทาแดงทั้งตาแล้วทาไม่เป็นเด้อจ้ะทาเข้าไปก็แดงเข้าแดงเข้าโอ้ยลบก็ไม่ออกวันนี้
สีหวาน สีชมพูหวานค่ะย่าหนิง
โอ้ยทำก็บ่เป็นนะไม่คนไม่เคยทำแหละ
สวยค่ะสวยปากสวยมาก
ไอ้จ้ะ เออ
ปากดูแบบผู้ดีมากเลย
เออเหรอ
ดูแบบ ดูไฮโซดูในเมืองอ่ะ ดู
เบิ่ง
สีชมพูนุชนะคะ ดูดีๆนะคะ ปากย่าหนิงโอ้ยชมพูนุชค่ะ สวยมาก
อืมชมพูนุชเหรอ
แก้มก็นุชจ้ะ
อืมเออ
เข้ากัน ตาก็เข้ากันวันนี้มาลุกหน้าหวานนะแต่ว่าเสื้อแดง
เออ มา เสื้อแดงวันอาทิตย์
เสื้อร้อนแรงมาก
วันอาทิตย์
เสื้อร้อนเลียวันอาทิตย์อ๋อแต่หน้าหวานมากนะคะ
อ๋อ
หมวกก็สวยนะคะ
เออ
เข้ากันเจอผีบ้าหรือยังวันนี้
ยังไม่เจอผีบ้าไม่ได้ผีบ้าไม่มีคลิปปังเลยเรา
<laughs>
สุดเลยสุดเลย วาสนาอยู่กับผีบ้า
ปังกับผีบ้า
ปังกับผีบ้าเดี๋ยวสิให้
เออขอบคุณค่ะ